สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จินหลาก็จะมารีวิวโรงแรมกะตะธานี beach resort นะคะ ของที่ภูเก็ตเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะมาแชร์ประสบการณ์จริงนะคะ ก่อนให้สำหรับคนที่จะจองนะคะ ก่อนจะจองก็ต้องควรจะมาดูก่อนนะคะ จะได้ไม่รู้สึกผิดหวังเหมือนจินหลานะคะทุกคน แต่ว่าไม่ใช่ความผิดของโรงแรมนะคะ มันเป็นความผิดของจินหลาเองที่เราไม่ได้ศึกษาข้อมูลค่ะ ก่อนอื่นนะคะ โรงแรมกะตะธานี beach resort ภูเก็ตนะคะ จะมี2ฝั่งนะคะทุกคนค่ะ จะมี2ล็อบบี้ค่ะ จะมีฝั่งที่ติดชายหาดกับฝั่งที่ไม่ติดชายหาดค่ะ ซึ่งห้องที่จินหลาจองไปนะคะ เป็นห้องที่เป็นเห็นวิวสระว่ายน้ำค่ะ แล้วก็เป็นห้องที่ราคาถูกที่สุดของเว็บที่จินหลาจองในตอนนั้นนะคะทำไมถึงผิดหวังก็คือจินหลาไม่รู้ว่าโรงแรมเนี่ยค่ะ มันมี2ฝั่งค่ะทุกคนค่ะ คิดว่าเป็นโรงแรมกะตะธานีค่ะ จะเป็นโรงแรมที่ติดชายหาดนะคะ คิดว่าเป็นห้องที่เป็นวิวสระว่ายน้ำแล้วก็ติดชายหาดค่ะทุกคน แต่ว่าเวลาไปแล้วมันไม่ใช่อย่างที่คิดค่ะ อันนี้ก็เป็นภาพห้องนะคะ ก็ถือว่าสะอาดมากค่ะ แล้วก็ห้องค่อนข้างสวยค่ะสำหรับห้องอาหารนะคะ ก็จะแบ่งเป็น2ห้องเหมือนกันค่ะ ตอนแรกคนขับรถที่มาส่งจินหลาก็ถามว่าล็อบบี้นอกหรือล็อบบี้ในครับ จินหลาก็เอ้ามี2ล็อบบี้เหรอคะ ไม่รู้เลยค่ะ เสร็จแล้วเขาก็เอาไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวไปถามที่ล็อบบี้แรกก่อนเนาะ เสร็จแล้วพอเข้าไปก็โอเคเพิ่งได้รู้ว่าอ๋อมันมี2ล็อบบี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นห้องอาหารนะคะ ตอนเช้าค่ะ ก็จะติดทะเลหาด Kata Noi แบบนี้เลยนะคะทุกคนค่ะ วิวดีมากๆค่ะ แต่ว่าไม่ว่าคุณจะพักที่พักฝั่งไหนนะคะ ทุกอย่างในโรงแรมนะคะ คุณสามารถใช้ร่วมกันได้หมดค่ะ ทั้งสระว่ายน้ำสระเด็กสระคิดส์คลับนะคะทุกคนค่ะ หลังจากที่เราอยู่ฝั่งบุรีวิงนะคะ ตรงนี้นะคะข้างบนค่ะ 2 วันนะคะ เราก็ได้ตัดสินใจว่าเราจะย้ายห้องค่ะ มาอยู่ฝั่งที่เป็นชายหาดนะคะ ติดชายหาดแล้วก็เป็นวิวสระน้ำค่ะ อย่างที่เราต้องการเนาะ อย่างที่เราต้องการตั้งแต่แรกอะค่ะ ก็เลยย้ายห้องค่ะ ซึ่งก็ต้องเพิ่มเงินนะคะ ก็เป็นธรรมดาค่ะ นี่ค่ะ นี่คือฝั่งที่จินหลาอยากได้ตั้งแต่คืนแรกนะคะทุกคนค่ะ คือฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งที่ติดสระว่ายน้ำค่ะ มาชมบรรยากาศภายในห้องกันค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ Katathani Beach resort ภูเก็ตนะคะ เป็นโรงแรมเนาะอยู่หาด Kata Noi ค่ะ นี่จินะก็มาดูห้องรีวิวห้องให้ดูค่ะ เป็นห้องน้ำห้องอาบน้ำแล้วก็ชักโครกค่ะ แล้วก็จะมีอ่างอาบน้ำเนาะ อันนี้จะเป็นในส่วนของตู้เสื้อผ้าค่ะ ก็จะมีรองเท้าแตะรองเท้าใส่ในห้องแล้วก็
Papa geht jetzt baden.
อาบ น้ำ ค่ะ
Und der Julian bleibt hier.
ชุดอาบน้ำ
Papa bleibt hier und Papa geht baden.
ไปเรียนสวัสดีครับนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้ก็จะเป็นเตียง ใหญ่นะคะ
Mama,
อ๋อ ก็มาม่าอยากเห็นยูเรียนตอนอาบน้ำลูก <laughs> พูดไม่รู้ เรื่องเลย
Oh, hast du das hier gesehen hier oben, Julian? Ja, Ventilator.
อันนี้ก็เป็นห้องแอร์นะคะ แต่ก็มีพัดลมให้ด้วย
Ja.
ฝั่งนี้ก็จะเป็นทีวี
Aber weiß gar nicht, wie das angeht.
ค่ะ
Müssen wir mal gleich gucken. Muss der Julian rausfinden, ne?
เซนไปไหนกัน
Hm?
โวเกดูฮิน
Hä?
อันนี้ก็จะเป็นโซฟา สำหรับนั่งดูวิวด้านนอก ค่ะ
Ja, wir wollen baden. Ja, wer denn?
นี้ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกโต๊ะนั่งทำงานเขียนหนังสือแต่งหน้าก็ได้ค่ะ นี่ก็จะเป็นสำหรับด้านนอก
Ich gehe jetzt gleich mal runter und dann kannst du mich sehen, wie ich da runtergehe, ja? So.
อันนี้เป็นวิวหน้าห้องพักค่ะทุกคนค่ะ ชอบมากเลยค่ะ นี่จะเป็นห้องสำหรับนั่งเล่น
Bis gleich, ich habe keinen Schlüssel mit.
อันนี้ก็จะเป็นหาด Kata Noi นะคะทุกคนค่ะ วันนี้อากาศดีมากเลยค่ะ โรงแรมสวยมากเลยสระว่ายน้ำก็จะมีฝั่งนี้จะมี3สระนะคะ ส่วนสระเด็กก็จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งค่ะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะมี3สระเหมือนกันค่ะอันนี้ก็ถ่ายไปจากหน้าระเบียงเนาะ เพื่อที่จะเข้าไปในห้องค่ะ น้องยูเลียนแอบดื่มอะไรลูก อันนี้มีรกหน่อยนะคะ ยังไม่ได้เก็บ <laughs> นี่ก็จะเป็นให้นั่งชมวิว พระอาทิตย์ตกดิน แล้วก็
Wieder eine, die denn hier?
โอ้ อะไรคะลูก มันเป็นอะไร อ๋อ มันเป็นน้ำหอม ทำให้ห้องหอมครับผม นี่ค่ะทุกคนค่ะ
Nicht gut.
อ่าฮะ หอม หอมหอม อันนี้พี่เมียโคนะคะ เห็นหลังแวบๆนี่ค่ะ มาถึงปุ๊บก็จะลงสระว่ายน้ำทันทีนะคะนี่ค่ะ ไม่รอเมียไม่รอลูกนะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้หาด Kata Noi สวยมากเลยค่ะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ยังไงถ้าใครมาเที่ยวเนาะ ประเทศไทยก็โรงแรมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจนะคะทุกคน อ้าวเหรอ อ้าวทำไมอ่ะ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศหาด Kata Noi นะคะ ตอนเย็นๆค่ะทุกคนค่ะ ซึ่งบรรยากาศดีมากค่ะ ถือว่าโรงแรมมีครบทุกอย่างเลยนะคะ สะดวกมากค่ะ คือไม่ต้องออกไปทำกิจกรรมข้างนอกก็ได้ค่ะ ที่โรงแรมมีสระว่ายน้ำเด็กสระว่ายน้ำผู้ใหญ่นะคะ คิสคลับ แล้วก็ ห้องอาหารเรียบร้อยค่ะ หรือถ้าใคร ไม่รับประทานอาหารที่โรงแรมนะคะ ในละแวกข้างหน้าโรงแรมเนาะก็มีซุปเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็มีร้านอาหารให้เลือกเยอะเลยค่ะ
ยังไงก็มารีวิวโรงแรมให้ทุกคนดูนะคะ เผื่อก่อนที่ใครจะตัดสินใจเนาะจะได้เลือกฟังถูกค่ะ ยังไงขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ เป็นกำลังใจช่วยกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้ช่องจินหลาและน้อง Julian ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ หรือใครมีอะไรอยากถามเกี่ยวกับโรงแรมนี้ก็สอบถามเข้ามาได้ค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ